สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะเจอกับข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วค่ะพี่น้องขายินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักเลยนะคะพี่น้องเข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ข้าวนอกนามาทักทายกับพี่น้องจากเอ่อจากที่ทำงานเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้วุ่นวายไปหมดเลย อะไรรู้เปล่าคะพี่น้องเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไป holiday ค่ะพอดีเด็กเด็กโรงเรียนผิดนะนะเด็กโรงเรียนผิดสองอาทิตย์นะคะพี่น้องค่ะช่วงนี้ผิดสองอาทิตย์แล้วเขาไป holiday ที่ ที่อะไรอะที่ออสเตรียค่ะไปเล่นสกีกันค่ะพี่น้องค่ะไปเล่นสกีกันเอ่อ เข้ามาเขาเข้า เก้านอกนาเข้ามาเก้าโมงครึ่งอะนะมาทำเก้าโมงครึ่งแล้วเขาก็จะออกจากบ้านพอดีโอ้ยมันวุ่นวายลูกสองคนคนนี้ก็ร้องคนนั้น ก็จะใส่รองเท้าก็สนุกดีค่ะชีวิตข้าวนอกนาก็เคยผ่านมาแล้วค่ะตอนลูกเล็กๆแต่ลูกคนเดียวนะคะพี่น้องแล้วแต่เด็กนะบางเด็กก็อย่างโน้นบางเด็กก็อย่างนี้ก็ทุกคนเด็กทุกคนคนทุกคนก็แตกต่างกันแต่ยังไงก็น่ารักหมดค่ะ น่ารักหมดคือว่าเป็นคนที่ข้าวนอกนาเจอก็เป็นคนดีหมดนะคะพี่น้องค่ะ บ้านนี้ก็มีลูกสองคนเด็กผู้ชายทั้งสองเลยค่ะพี่น้องเก้าขวบกับหกขวบแล้วก็ แล้วเอ่อเอ่อหลังจากหลังจากคริสต์มาสนะเขาไปโน่นมาแล้วไปตากแดดมาที่เอ่อไอร์แลนด์ของโมร็อกโกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ้านนี้เขาชอบไป holiday ปีหนึ่งสามสี่ครั้งเลยค่ะพี่น้องค่ะเขาไปตากแดดมา คนที่นี่นะคะพี่น้องถ้ามีลูกเล็กๆเหมือนข้าวนอกนาเมื่อก่อนก็เหมือนกันต้องจัด plan ว่าเวลาลูกเอ่อเวลาลูก holiday เนี่ยสองอาทิตย์เดือนกุมภาเนี่ยเราจะไปไหนเราต้องจัด plan ก่อนเอาไว้จากนี้ตั้งครึ่งปีแล้วนะคะพี่น้องคนที่นี่เขาแต่จะทำอย่างนี้ค่ะพี่น้องแต่ไม่ทุกบ้านที่ไปนะบ้านตรงกันข้ามที่ข้าวนอกนาทำเนี่ยเขาเขาไปไกลไม่ได้เพราะว่าเขาซ่อมแซมบ้านคือว่าบางคนก็เอาเงินส่วนนี้ไปซ่อมแซมสิ่งโน้นสิ่งนี้ในบ้านไปทำให้สวยขึ้นแต่บางคนฉัน ฉันจะไป holiday ฉันจะพาลูกฉันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันทุกคนก็แตกต่างกับพี่น้องแต่ข้าวนกนาชอบนะคนที่เอาลูกไปเที่ยวเยอะๆอะค่ะพี่น้องไปหลายที่ในโลกนี้นะ เด็กก็จะหลาดมากนะคะพี่น้องเด็กก็จะหลาดมากเมื่อก่อนเราเอาลูกไปเที่ยวตลอดค่ะพี่น้องไปโน่นไปนี่เวลาโรงเรียนปิดก็อย่างนี้แหละนั่นแหละเด็กก็จะเห็นโน่นเห็นนี่เยอะแยะและเด็กจะฉลาดมากเลยมีส่วนมีส่วนนะคะพี่น้องเรื่องจริงเลยนะนี่เป็นประสบการณ์มาเล่าให้ฟังโอเคนั้นเดี๋ยวสักครู่ค่อยเจอกันอีกข้าวนอกนาไป ไปทำงานต่อค่ะพี่น้องไปทำงานต่อ เห็นไหมคะพี่น้องค่ะ เราจะทำงานที่ไหนเราจะทำงานกับใครทั่วโลกนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรต้องนัดกันดีๆค่ะพี่น้องเห็นไหมก็จะให้ข้าวนอกนาเปลี่ยนผ้าปูที่นอน หมอนอมผ้าห่มให้ลูกเขาเขาต้องเอา ผ้าปูที่นอนไอ้ที่ว่ามันสกปรกออกก่อนแล้วเขาก็เอาที่สะอาดมาวางเอาไว้อย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะถ้าไม่เอามาวางนะเราก็ไม่ทำนะพี่น้องไม่ไปหาในตู้นะ เราไปหาของในตู้บ้านใครไม่ได้กับพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเสียเวลาค่ะ ปวดหัวไปหาของในตู้บ้านคนอื่นนี่เลยค่ะเขาจะทำอย่างนี้กับพี่น้องค่ะทุกห้องแหละสองอาทิตย์เปลี่ยนครั้งหนึ่งเขาก็เอาที่ เอาที่ว่าเอ่อเอ่อสกปรกออก ที่ที่ผ้าปูที่นอนสกปรกอยู่ออกแล้วก็เอาผ้าใหม่มาวางเอาไว้อย่างนี้เราก็ใส่ทำให้เขาค่ะพี่น้องค่ะนี่เลยค่ะ นี่แหละพี่น้องทำงานต้องอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะต้องตกลงกันครั้งแรกแบบดีๆเลยแหละ นี่แหละ นี่แหละก็ต้องเอาผ้าที่สกปรกแล้ว เอาออกแล้วที่เปลี่ยนก็ เอามาเปลี่ยนค่ะ เอาผ้าสะอาดมา ปูที่นอนแล้วก็ ปลอกหมอนหรืออะไรก็ตามห้องพ่อแม่ก็เหมือนกันก็จะรื้อจะผ้าปูที่นอนเก่าสกปรกออกแล้วก็เอาผ้าปูที่นอนใหม่ ที่สะอาดซักแล้วมาวางเอาไว้เราก็ปูให้เขาค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ใช่ไปรื้อออกเองที่สกปรกไม่ใช่ค่ะพี่น้องแล้วถ้าไม่เอามาวางนะ ที่ผ้าสะอาดไม่เอามาวางผ้าปูผ้าอะไรไม่เอามาวางก็ไม่ไปหาเองในตู้ไม่ทำค่ะพี่น้องค่ะก็ก็อย่างนี้ค่ะ ก็ตกลงกันต้องตกลงอะไรดีหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะเวลาไปทำงานไม่ว่างานอะไรที่ไหนยังไงเห็นไหมคะพี่น้องเห็นไหมปูเสร็จก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ดูของที่เต็มหมดเลย <laughs> ปูเสร็จแล้วปูเสร็จแล้ว <laughs> ปิดมุ้งปิดม่านให้เรียบร้อยทาสีใหม่เสร็จเรียบร้อยไป พากันไปเที่ยวเนาะเก่งนะครอบครัวนะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะสวยเนาะ
เขานกนาทำงานเสร็จ ทำงานเสร็จแล้วก็หอกมามาผ่านมาในป่าก็เลยมา นั่งอยู่ในรถเปิดหน้าต่างแล้วก็กินส้มหน่อยนึงค่ะ ข้างๆที่จอดรถดูสิพี่น้อง เห็ดหูหนูค่ะ เต็มขอนเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเต็มขอนเลย โอ้ยดูสิพี่น้องเอ้ยเต็มขอนเลยเยอะแยะเลย เดี๋ยวเข้านอกนาจะ กลับบ้านเลยท่านั้นนั่งอยู่สักพักเพิ่งเห็นค่ะพี่น้องค่ะ กลับบ้านแล้วเดี๋ยว ไปทานข้งทานข้าวกับพี่น้องแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะ ตอนบ่ายๆเย็นๆข้าวนอกนาจะออกมา เก็บกระเทียมป่าเอากระเทียมป่าไปด้วยค่ะพี่น้องขามาดูเห็ดด้วยค่ะ แต่ตรงนี้คงไม่ได้มาเก็บอ่ะมันอยู่ข้างทางค่ะพี่น้อง โอ้ดูเยอะขนาดนี้เลยดูสิคะดูสิคะดกจังเลยอ่ะขอนไม้อ่ะ ดกจังค่ะ นี่ผ่าค่ะ เดี๋ยวเขานกนาจะมาดูกระเทียมป่าอะไรด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อีกข้างหนึ่ง
ถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องขาจากที่ทำงานค่ะ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวข้าวนกนาจัด จัดหากินข้าวกินอะไรแป๊บนึงจัดหาข้าวกินมีอะไรกินก็กินในนั้น แล้วก็สักครู่เดี๋ยวจะไปดูในป่า เหมือนเมื่อกี้ผ่านผ่ามาเห็นมันชุ่มชื้นกับพี่น้องขา เห็ดเหิดที่ข้าวนกนาถ่ายมาให้ดูเดี๋ยวจะไปเดินดูนะคะพี่น้องแล้วก็จะไปเก็บกระเทียมป่าด้วย ไอ้ข้าวนกนาทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะพี่น้องขา
ทานกุ้งทานข้าวเสร็จก็มาเดินสดชื่นในป่าเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็มาเดินในป่าเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูกระเทียมป่าไปดูเห็ดหูหนู เจอเห็ดหูหนูเจอกระเทียมป่าก็เดี๋ยวข้าวนกนาก็จะถ่ายให้พี่น้องดูดูดอกไม้นั้นที่พี่น้องดอกไม้ อยู่ในป่าที่มันเป็นหัวค่ะ นี่ดอกไม้สำหรับฤดูใบไม้ผลิค่ะพี่น้องนี่แหละมันขึ้นแล้วค่ะพี่น้องดูดอกมันขาวๆสวยนะเห็นไหมนั่นนะสวยมากเลยอะ
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้ข้าวนกนาก็ มาเดินอยู่ในป่าแล้วค่ะพี่น้องขา มาดูเดี๋ยวมาดูกระเทียมป่าแต่ตอนนี้ข้าวนกนาเดินอยู่อีกฝั่งเดี๋ยวไปฝั่งกระเทียมป่าค่ะพี่น้องไปดูว่ามัน โตแล้วยังนะคะพี่น้องขา เนี่ยพี่น้องข้าวนกนาเดินเดินอยู่เห็นมาจากข้างทางค่ะเห็ดหูหนูค่ะมันอยู่ลึกเข้ามาจากทางแหละพี่น้องเดี๋ยวข้าวนกนาจะหันกล้องให้ดูนะ เดี๋ยวพี่น้องเดินไปเรื่อยๆกับข้าวนกนานะคะพี่น้องขา มาเดินในป่าอากาศดีมากเลยค่ะพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์มากเลยลมก็ไม่มีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวข้าวนกนาหันกล้องให้ดูนะ
พี่น้องดูเห็ดหูหนูสิคะ เยอะมากเลยค่ะป่านี้นะเยอะนะไม่รู้หูหนูหรือหูช้างใหญ่เท่าฝ่ามือค่ะพี่น้องขาดูสิ ดูสิรอบๆอ่ะนะ มันอยู่รอบๆขอนไม้เลยค่ะพี่น้องใหญ่ใหญ่โน่น โน่นรอบขอนไม้เนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เนี่ย ใหญ่นะพี่น้อง น่าเก็บจังแต่ข้าวนกนายังไม่เก็บนะเดี๋ยวจะเดินดูก่อนนะคะพี่น้องขาเดินดูก่อนค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องขามันขึ้นงามงามค่ะ งามมากเลยค่ะพี่น้องขากระเทียมป่านี่แหละ นี่แหละค่ะพี่น้องขา งามมากเลยน่าเก็บนะเดี๋ยวเก็บไปสักหน่อยแล้วกันค่ะพี่น้องขา น่าเก็บอ่ะ นี้เลยค่ะกระเทียมป่าค่ะ หอมนะมันส่งกลิ่นเลยอะ ดอกไม้อย่างนี้ก็สวยนะคะพี่น้องดูสิ ดูสิสวยนะ ดอกไม้หัวเนี่ยขึ้นฤดูใบไม้ผลิค่ะพี่น้องขาเนี่ย ในป่ามันมันมีดอกไม้พวกนี้น่ารักนะ น่ารักสวยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักอะดอกไม้เล็กๆสีม่วง พี่น้องขาเดี๋ยวข้าวนอกนาจะเก็บให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะกระเทียมป่าเนี่ย เนี่ยค่ะพี่น้องขา นี้ค่ะ แสกอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องขาแสกอย่างเงี้ย แสกอย่างนี้แล้วเอามีดนะ เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวเราก็เก็บ เอาแต่ต้นมันค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย นี้เลยค่ะพี่น้อง เนี่ยอย่างนี้แหละ นี่ นี่แหละ นี่ค่ะ ดูมันงามงามกำลังอ่อนเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาเห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย นี่เลยค่ะ กระเทียมป่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้แหละพี่น้อง อย่างนี้เลยค่ะ นี่แหละ นี่แหละงามนะพี่น้องเห็นไหมคะ งามมากเลย นี่แหละกระเทียมป่าค่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ แค่นี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวเอาไปผัดหรือเอาไปทานกับน้ำพริกนี่ อร่อยค่ะพี่น้อง อร่อยมากๆเลย นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมป่าค่ะ ดูสิงามงาม อ้วนท้วมขาวจั๊วเลย หอมค่ะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ กระเทียมป่า
นั่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าถ้าเราอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้องค่ะอยู่ที่ยุโรปนี่นะ ก็อากาศมันก็คล้ายๆกันแหละประเทศเพื่อนบ้านก็อากาศคล้ายๆกันเลยกับพี่น้องค่ะ เวลาฤดูใบไม้ผลิมาเนี่ยเราก็ไปเก็บผักป่ามากินกันค่ะพี่น้องค่ะ มันอร่อยค่ะพี่น้องมันอร่อยแล้วรสชาติก็ดีด้วยค่ะพี่น้อง เบื่อนะพี่น้องว่าว่าไหม อ่ากินแต่ผักในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ยุโรปนี่รสชาติมันเหมือนเหมือนกันหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติมันเหมือนกันหมดเลยออกหวานหวานหมดเลยไม่มีรสชาติอะไรแตกต่างบรอกโคลี กะหล่ำดอกหรืออะไรผักอะไรก็ตามค่ะพี่น้องค่ะมันจะรสชาติมันจะคล้ายๆกันก็เบื่อนะหน้าหนาวก็กินไปแหละพี่น้องแต่พอฤดูใบไม้ผลิขึ้นมาไหนเราปลูกผักกินเองเริ่มปลูกผักกินเองรสชาติมันก็จะแตกต่างนะเพราะว่าผักที่เราปลูกนะ เราไม่ใส่ปุ๋ยอะไรมันก็ได้ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องค่ะแล้วทีนี้ ก็เอ่อ พอนั้นก็เก็บผักป่ากินตามตามเดือนน่ะมันจะมาเดือนนี้เนี่ยเพิ่งออกอย่างนี้ค่ะเทียมป่าออกเดือนหน้าผักอื่นมันออกอีกค่ะพี่น้องค่ะผักอื่นมันออกอีกก็เลยสนุกแล้วก็อากาศดีค่ะพี่น้องตอนนี้ที่ข้าวนอกนายืนอยู่นี้นะคะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วค่ะพี่น้อง แต่อากาศดีมากเลยยังไงรู้ไหมคะมันไม่มีลมค่ะพี่น้องค่ะมันไม่มีลมเห็นไหมสงบเลยแล้วอากาศสดสดชื่นดีมากๆเลยค่ะพี่น้องอากาศจะดีข้าวนอกนาถึง ถึงออกมา ออกมาข้างนอกบ้านไงคะพี่น้องถ้าอากาศดีเราก็ออกมาข้างนอกอะนะเรา อย่านั่งอยู่แต่ในบ้านค่ะพี่น้องค่ะถ้านั่งอยู่แต่ในบ้านแล้ว มันจะไม่สดชื่นค่ะพี่น้องมันจะป่วยโน่นนี่นั่นหลายอย่างเลยนะพี่น้องค่ะ ร่างกายมันต้องเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ การที่เราทำงานนี่นะเราเคลื่อนไหวก็จริงแหละแต่ไม่มันไม่รีแลกซ์มันไม่เหมือนกับที่เรามาเดินนะคะพี่น้องค่ะแบบมาเดินนะ มาเดินก็อีกแบบนึงอ่ะเราจะได้เราจะได้ผ่อนคลายกับพี่น้องในป่าได้เห็นดอกไม้ได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงนกร้องอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องก็สดชื่นแล้วเผลอๆเห็นไหมก้าวนอกนาก็เก็บ กระเทียมป่าไปหนึ่งกำเดี๋ยวจะไปผัด ส่วนเมนู ส่วนเมนูเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าวนอกนาจะผัดให้ดูนะคะพี่น้องกระเทียมป่าผัดผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งแล้วกันนะพี่น้องค่ะโอเคค่ะพี่น้องเนี่ยคลิปนี้คลิปนี้วันนี้ทั้งวันเลยค่ะพี่น้องว่าตอนเช้าก็ทำงานกลับไปทานข้าว กลับไปทานข้าวแล้วเข้ามาเดินตะเวนดูในป่า ข้าวนอกนาก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องชอบเอ่อช่องของข้าวนอกนานี้นั้นนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าวนอกนาทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะข้าวนอกนารักพี่น้อง <laughs>